เมื่อวันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมาที่โรงแรมเซ็นทาราไลฟ์ศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานคร นายแพทย์กิติศักดิ์อักษรวงศ์รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานเปิดงานประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อน การดำเนินงานการกำจัดโรคไวรัสตับอักเสบ โดยมีนายแพทย์นิติเหตานุรักษ์รองอธิบดีกรมควบคุมโรคคณะผู้บริหารและเครือข่ายดำเนินงานทั่วประเทศร่วมงานกว่า 200 คนค่ะ พร้อมกันนี้ได้มีพิธีมอบประกาศเกียรติคุณหน่วยงานดีเด่นในการดำเนินงานด้านโรคไวรัสตับอักเสบ B และ C เพื่อสร้างขวัญกำลังใจในการขับเคลื่อนการป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพในระดับพื้นที่ค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรคนะครับ แล้วก็ รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับของกระทรวงมหาดไทย ก็มีองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น นะฮะแล้วก็ส่วนราชการอื่นที่เกี่ยวข้อง ก็ดำเนินการในเรื่องของการ ที่จะคัดกรองนะฮะ โรคไวรัสตับอักเสบ B และ C นะครับของประชาชน คนไทยของเรานะครับ นำเรียนว่า โรคไวรัสตับอักเสบ B และ C เนี่ยเป็นสาเหตุสำคัญของการเป็นมะเร็งตับนะฮะแล้วก็ตับแข็งนะฮะ มะเร็งตับเนี่ยเป็นมะเร็งอันดับหนึ่ง ของคนไทยทุกคนนะฮะเป็นอันดับหนึ่งในผู้ชาย แล้วก็เป็นอันดับ4ในผู้หญิงนะครับ การคัดกรอง กลุ่มที่เป็นเป้าหมาย โดยเฉพาะเนี่ยทำให้เราเนี่ยรับทราบถึง ข้อมูลของคนที่มีความเสี่ยงและมีโอกาสเกิดโรค และก็สำหรับโดยเฉพาะโรคไวรัสตับอักเสบซีเนี่ยเป็น ถ้าพบว่ามีการติดเชื้อแล้วเนี่ยสามารถ ให้ยาและรักษาให้หายขาดได้โดยการทานยาประมาณ 3 เดือน นะครับ ในส่วนของค่ารักษาตัวยาของไวรัสตับอักเสบซี ก็อยู่ในสิทธิประโยชน์ของทุก กองทุนนะไม่ว่าจะเป็นกองทุน 30 บาทบัตรทองนะครับกองทุนประกันสังคม หรือกองทุนของกรมบัญชีกลางนะฮะอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ทำให้ คนไทยนะฮะที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ มองว่ากลุ่มเสี่ยงนี่คือคนที่ เกิด ก่อนปี 2535 นะช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง เพราะว่า วัคซีนอะไรก็ยังไม่มานะครับยังไม่เริ่มการฉีดวัคซีนในเด็กนะฮะ เพราะฉะนั้นคนไทยทุกคนกลุ่มเป้าหมายประมาณ 40 ล้านคนเศษ นะควรได้รับการคัดกรอง การเข้าถึงซึ่งเป็นสิทธิประโยชน์อยู่แล้วนะฮะก็จะประชาสัมพันธ์นะครับในส่วนนี้เอง อย่างไรก็ตามในการนำร่องเบื้องต้นเนี่ยเป้าหมายประมาณ 500,000 ตอนนี้เนี่ย ได้ไปถึง 1.8 ล้าน ในปีนี้ก็ถือว่า ในหน่วยงานต่างๆรวมทั้งประชาชนเองก็ให้ความร่วมมือในการที่จะดำเนินการส่วนนี้นะครับ
ในเรื่องความชุกนะครับสำหรับตับอักเสบบีถ้าคนที่เกิดก่อนปี 2535 เนี่ยความชุกอยู่ที่4% นะครับส่วนถ้าเกิดหลังปี 2535 เนื่องจากเราฉีดวัคซีนในเด็กแรกเกิดทุกคนนะครับก็จะเหลือ0.6% ส่วนในเรื่องของตับอักเสบซีความชุกอยู่ที่1% นะครับแปลว่าคาดการณ์ว่ามีประมาณ 500,000 คนนะฮะถึง 700,000 คนทั่วประเทศที่เป็นตับอักเสบซีใน 4 ปีที่ผ่านมาเรารักษาไปแล้วกว่า 40,000 คนครับในเรื่องของการคัดกรองอย่างที่ผมนำเรียนนะครับอัตราความชุกอยู่ที่1% ที่เราจะเจอนะครับตรงนี้เนี่ยแม่นยำกว่า 80% ที่จะไปยืนยันด้วยผลไวรัสตามมา80% ยืนยันบวกตามครับเนื่องจากโรคตับอักเสบ B และ C เนี่ยเป็นการติดต่อทางเพศสัมพันธ์ทางสิ่งคัดหลั่งงั้นก็ต้องระวังป้องกันตัวนี้นะครับติดต่อทางเพศสัมพันธ์แล้วก็สิ่งคัดหลั่งครับเนื่องจากในคนพูดถึงตับอักเสบซีก่อนนะครับเนื่องจากอยู่ในบางชุมชนที่อาจจะมีความชุกในดั้งเดิมซึ่งมีการทั้งเรื่องของติดต่อทางเพศสัมพันธ์เรื่องของการฉีดยาเสพติดนะฮะที่ทำให้มีการติดเชื้อหรือการสักยันต์เหมือนติดเชื้อ HIV นะครับงั้นกลุ่มนี้ก็จะมีความเสี่ยงชุกกว่างั้นการป้องกันก็คงเหมือน HIV ในอดีตก็คือการใช้ถุงยางอนามัยแล้วก็การระมัดระวังนะครับสำหรับถ้าท่านอยากทราบตัวเองเป็นไหมเนี่ยการคัดกรองเนื่องจากในช่วงยังไม่มีอาการนะครับอย่างที่ผมนำเรียนถ้าเกิดทราบปุ๊บท่านรักษาหายได้97%เลยครับที่สถานบริการอย่างที่ท่านรองปลัดนำเรียนนะครับทุกสิทธิประโยชน์ท่านได้ทุกกองทุนนั้นเข้าไปในสถานบริการของโรงพยาบาลได้เลยแต่เราได้สิทธิ์นะครับ1ครั้งนะครับสำหรับผู้ที่เกิดก่อนปี 2535 ยกเว้นท่านอยู่ในกลุ่ม 5 กลุ่มเสี่ยงนะครับครับผม
นำเรียนว่าข้อสังเกตก็คือว่า ประชาชนที่เกิดก่อนปี 2535 นะฮะก็จะมีโอกาสเสี่ยงกว่าโดยเฉพาะในไวรัสตับอักเสบบีซึ่งเริ่มมีการฉีดวัคซีนนะครับ เรากำลังพูดถึง ประชาชนที่ไม่มีอาการเลยนะฮะที่เราคุยกันเนี่ยคือคนที่ไม่มีอาการเลยเพียงแต่ว่า ทาง นโยบายก็อยากจะให้ประชาชนได้เข้าถึงการตรวจก็ให้สิทธิของทุกคนเข้าถึงการตรวจก็อยากจะให้ คนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็คือก่อนเกิดก่อนปี 2535 นะฮะได้เข้าถึง หน่วยงานของรัฐที่เป็นสถานพยาบาลนะครับเพื่อ ตรวจคัดกรองแล้วก็ถ้ายังไงก็ตามยังมีโอกาสไปสู่การรักษาซึ่งจะป้องกันการเกิด ตับแข็งและมะเร็งตับในอนาคตครับ
จริงๆโครงการนี้เป็นโครงการที่กระทรวงสาธารณสุขทำอย่างต่อเนื่องมาในตลอด 5 ปีที่ผ่านมานะครับเพียงแต่ว่าในช่วงหลังนี้อย่างที่ท่านรองปลัดนำเรียนก็คือเข้าสู่สิทธิประโยชน์ตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับเราก็มีกิจกรรมที่เรียกว่า Kick Off เปิดตัวเพื่อประชาสัมพันธ์ไปในทุกภาคส่วนทั้งประเทศไทยแล้วครับตอนนี้ก็อยากจะให้เพิ่มมากขึ้นนะครับเราคิดไปถึงขั้นต้นนะครับว่าตัวเลข 10 ล้านคนที่จะเริ่มได้รับการคัดกรองในปีถัดไปเพราะว่าตอนนี้เขาเรียกว่าโครงสร้างพื้นฐานของการตรวจคัดกรองเนี่ยทุกภาคส่วนโดยเฉพาะหน่วยงานในสาธารณสุขเราได้ทราบขั้นตอนในกระบวนการในการดำเนินการแล้วครับ